สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับครูไก่นะครับก็จะมีเสื้อผ้านำเข้านะครับ โดยเฉพาะ ชุดเด็กกันหนาวนำเข้าสวยๆเลยนะครับ มีหลายลายให้เลือกนะครับเอาเรามาดูทีละลายกันนะครับลายนี้มาใหม่เลยนะครับ ต้องบอกว่าสวยน่ารักนะครับ ผ้าก็หนามากนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาชุดน้องๆหนูๆนะครับ ร้านครูไก Entertain ตอบโจทย์เลยนะครับ สวยมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องผู้หญิงน้องผู้ชายนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ วันนี้ก็จะไปลง คลองถมตลาดท่าอุเทนนะครับ พิกัดอยู่ที่ หน้าปตท.ท่าอุเทนนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ ทุกท่านนะครับ เลือกซื้อเลือกหานะครับ อย่าช้านะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ วันนี้นะครับ ชุด กันหนาวนำเข้าสวยๆนะครับ pre-order นะครับ หลากหลายนะครับ ต้องบอกว่างานดีคุณภาพดีนะครับ ดูเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ น้องๆหนูๆที่กำลังมองหานะครับ จะมีไซส์ตั้งแต่ 80 นะครับ จนถึง 160 นะครับ ตั้งแต่ แรกเกิดนะครับ จนถึงประมาณ 10 ขวบ 11 12 ขวบก็ใส่ได้ครับ ทั้งเด็กเล็กเด็กโตนะครับ หลากหลายเลยนะครับ วันนี้มานะครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับ พุทธศักราช 2565 2021 นะครับ วันนี้นะครับจัดเต็มนะครับ ซึ่งคุณหมอเปียนะครับได้ สั่งนำเข้ามานะครับ พอดีเลยนะครับ มาถึงช่วงปีใหม่พอดีนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะขายอยู่ที่ตลาดนัดคลองถมอำเภอโพธิ์สวรรค์นะครับ ขอเชิญเด้อพี่น้องนะครับ ที่กำลัง มองหาชุดกันหนาวให้กับน้องๆหนูๆนะครับ ร้านครูไก่ Entertain นะครับ ก็อาศัยช่วงวันหยุดนะครับ ไป ขายนะครับ หารายได้พิเศษนะครับ ตามนโยบายนะครับ เรามาดูทีละชุดเลยนะครับ ลายนี้นะครับก็จะเป็นลาย รถนะครับ สีเหลืองนะครับ เสื้อพื้นนี่สีฟ้านะครับ หรือจะเป็นลายนี้ครับ จะเป็น ลายกระต่ายนะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับ มาดูได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้นี่มาใหม่นะครับลายนี้มาใหม่สวยมากนะครับลายนี้นะครับพี่น้อง และทีนี้ มันหนาด้วยนะครับ หนานะครับผ้าข้างในนะครับ กำมะหยี่อย่างดีเลยนะครับ นุ่มมากเลยนะครับโอ้นะครับ อันนี้ไซส์80นะครับเด็กประมาณ 2-3 เดือนก็ใส่ได้แล้วนะครับ สวยมากนะครับ หรือจะเป็น ลายนี้นะครับ น้องแมวเหมียวนะครับ หลากหลายนะครับวันนี้หลากหลายนะครับ เจอกันนะครับวันนี้นะครับ ที่ตลาดนัด คลองถม พระอุเทนพิกัดหน้าปั๊มปตท.นะครับพี่น้อง ครับสำหรับท่านไหนนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ครูไก่นะครับได้ทำคลิปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณและต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ขออวยชัยให้ทุกท่านจงสุขีทิ้งความทุกข์ความโศกความเศร้าที่มีเริ่มต้นชีวิต ด้วยปีใหม่เอ่ย 2022 สวัสดีปีใหม่ครับ